ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการนะคะ ซึ่งช่วงนี้เราพาท่านผู้ชมมาติดตามความเคลื่อนไหวของสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านนะคะ ที่จะได้มีการจัดงาน Home Builder Focus สองพันสิบห้า ขึ้นนะคะ ส่วนรายละเอียดรวมถึงไฮไลท์ของปีนี้จะมีความโดดเด่นขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
มันจะเป็น คอนเซ็ปต์ใหม่นะครับในการที่จะให้บริการจากสมาคมนะฮะเพื่อจะให้ผู้บริโภคเนี่ยนะครับได้มีทางเลือกแล้วก็ มีโอกาสนะฮะที่ได้รับบริการที่ครบวงจรนะครับ จริงๆในงานนี้เนี่ยเรามีเรื่องที่น่าสนใจมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องบ้านนะครับข้อมูลทุกอย่างที่เราเตรียมนะฮะเพื่อจะมาเผยแพร่ให้กับผู้บริโภคให้รับทราบนะครับเรามีทั้ง พันธมิตรนะครับที่เป็นสมาชิกวิสามัญขอซึ่งเป็น สมาชิกเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างนะครับ งานนี้ก็มากันครบเลยนะครับ จะมีข้อมูลใหม่ๆตลอดจนการนำเสนอของทางสมาชิกผ่าน โชว์เคสนะฮะซึ่งเขาจะนำสินค้าแล้วก็การบริการที่เขามีครบวงจรเนี่ยมาเผยแพร่ให้กับทางผู้บริโภคนะครับ จริงๆในกิจกรรมก็ยังมี งานเกี่ยวกับการให้ความรู้การที่เป็นที่ปรึกษานะฮะเกี่ยวกับเรื่องบ้านนะฮะโดยทีมสถาปนิกวิศวกรนะฮะที่ทางสมาชิกนะฮะได้นำมา มาให้กับทางผู้บริโภคได้ได้ปรึกษาได้ให้ความรู้เผยแพร่กันนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยมีทั้ง หนังสือราคาพิเศษนะ Home Builder งาน New Home Design นะฮะซึ่งเป็นแบบบ้านใหม่ที่ทุกปีนะครับทางสมาคมก็จะมีออกหนังสือมานะครับเพื่อจะมาขายในราคาพิเศษให้กับผู้บริโภคนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ขาดไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Lucky Draw นะครับรางวัลใหญ่นะครับซึ่งทางกรรมการ ฝ่ายกิจกรรมจะชี้แจงให้ทราบต่อไปนะครับแล้วก็พร้อมกับในเรื่องที่ขาดไม่ได้คือเรื่องของฮวงจุ้ยนะครับแน่นอนฮะก็คงจะเป็น มีสินแสฮวงจุ้ยชื่อดังนะครับอาจารย์พงษ์สรายุเนี่ยก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องศาสตร์ของฮวงจุ้ยนะครับ ในปีนี้เนี่ยก็จะเป็นโอกาสพิเศษนะครับซึ่งเราเองก็ได้รับเกียรตินะครับจากท่านหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลนะฮะซึ่งท่านเป็นรัฐมนตรีสำนักนายกนะครับจะมาเป็นประธานในพิธีเปิดนะฮะในวันเปิดครั้งนี้นะครับก็อยากจะเรียนเชิญนะครับท่านพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับในวันที่ สิบสองถึงสิบห้า นะครับมีนาคมนี้นะครับที่ Plenary Hall ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์มาร่วมกันนะฮะแล้วก็เปิดงานในครั้งนี้นะครับก็หวังว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยฮะทางผู้บริโภคจะได้รับประโยชน์จาก การออกงานแสดงสินค้าของเราได้อย่างเต็มที่ก็เป็นรายละเอียดโดยสังเขปนะครับรายละเอียด ในทางลึกเดี๋ยวทางท่านอุปนายกนะฮะ
อาชีพของสมาคมนะครับนั้นในงานปีนี้เองนะมีความพิเศษกว่าทุกๆปีที่ผ่านมานะครับเนื่องจากว่า ทุกๆปีเรามีการทำ วิจัยเชิงลักษณะคือสอบถามพฤติกรรมผู้บริโภคในเรื่องของการที่ต้อง ความต้องการในการอยู่อาศัยในบ้านนะครับเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็เก็บข้อมูลมาหลายปีนะปีนี้เองเนี่ยเราก็ได้เอา ข้อมูลในเชิงเชิงวิชาการตรงนี้มาใช้ประโยชน์ในการที่จะจัดกิจกรรมซึ่งเราจะจัดกิจกรรมเป็นนิทรรศการ นะในเชิงวิชาการด้วยชื่อเรื่องของ แบบบ้านห้า ห้า Lifestyle by Home Builder นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะไปสอดคล้องกับเรื่องของนโยบายในเรื่องของการรับสร้างบ้านไม่เพียงแค่รับสร้างบ้านด้วยเพราะว่าส่วนหนึ่งการวางคอนเซ็ปต์นะฮะแล้วก็พยายามที่จะเอา รายละเอียดของของ การให้บริการอื่นๆมาบวกเสริมกับ ฟังก์ชันและก็ไลฟ์สไตล์ดีๆนะครับเพราะฉะนั้นในในปีนี้เองเนี่ยเราได้จัด นะฮะ นิทรรศการอย่างที่ที่ที่ว่ามาแล้วนะครับโดยที่ให้สมาชิกสมาคมนะครับเอาผลงานวิจัยซึ่งเราวิจัยมาแล้วว่า ความต้องการของบ้านเนี่ยในในอนาคตเองเนี่ยจะต้องมีเฉพาะมากขึ้นนะครับ รายละเอียดของ ห้าไลฟ์สไตล์ที่ที่แบ่งออกมานะจะเป็นบ้านในเมืองนะครับแล้วก็โฮมออฟฟิศ บ้านพักตากอากาศ บ้านหลายครอบครัวนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือบ้านขนาดใหญ่หรือคฤหาสน์นะครับอันนี้เนื่องจากว่าพอเรามีคำถามไปกับผู้บริโภคเนี่ย มีหลายคนที่อาจจะมีความต้องการบ้านเฉพาะมากขึ้นอย่างเช่นอยู่ในใน บ้านในเมืองอย่างเงี้ยฮะคือเขามีพื้นที่จำกัดเขาต้องการใช้ พื้นที่ให้มีประโยชน์สูงสุดเพื่อสร้างที่อยู่อาศัยที่สอดคล้องกับชีวิตของเขาในเมืองนะครับอันนี้คือส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองเป็นโฮมออฟฟิศนะครับก็ ต้องต้องมองว่า เดี๋ยวนี้นะครับคนมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ส่วนหนึ่งนะครับซึ่งเขาต้องการที่จะผนวกเอาการอยู่อาศัยของเขาเนี่ยไปกับการใช้ชีวิตในการทำงานด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยฟังก์ชันของบ้านมันก็จะมีการที่ใช้ประโยชน์สองส่วนก็คือเรื่องของการเป็นสำนักงานด้วยแล้วก็เป็นบ้านด้วยอย่างที่พื้นที่เดียวกันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกคอนเซ็ปต์หนึ่งนะครับคอนเซ็ปต์ที่สามคือบ้านพักตากอากาศนะครับต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยการเดินทางไป ชานเมืองหรือนอกเมืองเนี่ยสะดวกมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หลายท่านนะครับก็อาจจะมีบ้านไม่ใช่หลังเดียวละอาจจะมีบ้านอยู่ในเมืองนะครับแล้วก็มีบ้านที่ที่อยู่ ในพื้นที่ที่ที่เป็นพื้นที่พักผ่อนนะครับก็อาจจะเป็นบ้านรีสอร์ทนะซึ่งมีฟังก์ชันที่แตกต่างจากบ้านทั่วๆไปตรงที่มันจะมีพื้นที่ส่วนกลางในการที่จะใช้ ใช้ชีวิตในการพักผ่อนนะครับให้เข้ากับ สภาพแวดล้อมในพื้นที่นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่บริษัทที่ออกแบบบ้านสามารถจะตอบโจทย์ให้ตรงกับคอนเซ็ปต์ได้ขนาดไหน
ได้รับฟังกันมาแล้วนั่นนะคะทำให้การจัดงาน Home Builder Focus สองพันสิบห้า ครั้งนี้ของสมาคมเราเนี่ยได้รับการตอบรับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้ประกอบการเป็นจำนวนมากนะคะทั้งในส่วนของบริษัทรับสร้างบ้านบริษัทวัสดุก่อสร้างแล้วก็พันธมิตรวัสดุที่เกี่ยวเนื่องกับบ้านนะคะทำให้พื้นที่บูธเราเนี่ยขายหมดเลยนะคะก็ทุกท่านผู้ประกอบการทุกท่านเนี่ยต่างก็จะ มีความเชื่อมั่นในการจัดงานครั้งนี้แล้วก็ทุ่มเทตั้งใจที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ดีๆพร้อมกับโปรโมชั่น ของแต่ละบริษัทเองมาให้สำหรับผู้มาเยี่ยมชมงานนะคะทีนี้ในส่วนของสมาคมเองก็ได้ทุ่มงบพิเศษในการจัดโปรโมชั่น อย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนสำหรับงาน Home Builder Focus นะคะนั่นก็คือว่า เอ่อเราต้องการที่จะสร้างสีสันในงานแล้วก็เป็นการกระตุ้นยอดขายให้ตั้งแต่เริ่มต้นปีเลยนะคะ โดยที่เราในโปรโมชั่นตอนนี้เราจะมีอยู่สองส่วนนะคะขออธิบายส่วนแรกก่อนส่วนแรกเนี่ยสำหรับผู้ที่จองสร้างบ้านในงานนะคะก็จะลุ้นรับโปรโมชั่นสามรายการรายการที่หนึ่งก็คือลุ้นรับรางวัลใหญ่นั่นก็คือ รถยนต์ Suzuki Celerio หนึ่งรางวัลนะคะ รายการที่สองก็ลุ้นรับ Gift Voucher มูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาทจำนวนสี่รางวัล แล้วก็ยังมีรายการที่สามอีกนั่นก็คือลุ้นจับลูกปิงปองรับส่วนลดเพิ่มสูงสุดมูลค่าอีก สามหมื่น บาทนะคะ ส่วนส่วนที่สองสำหรับผู้ที่ลงทะเบียน ออนไลน์กับเว็บไซต์ของสมาคมนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้เปิดให้ลงทะเบียนออนไลน์แล้วนะคะก็ รับสามรายการเหมือนกันนะคะรายการที่หนึ่งก็คือ ลุ้นรับ ไม่ต้องลุ้นแล้วค่ะเพียงแค่ลงทะเบียนออนไลน์ก็มาจองในงานแล้วก็รับส่วนลดเพิ่มอีกมูลค่าสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทนะคะ รายการที่สองก็รับ ซี ดี แบบบ้านห้าไลฟ์สไตล์อย่างที่เมื่อกี้ท่านทีบอกนะคะรุ่นแบบบ้านแบบบ้านห้าไลฟ์สไตล์เนี่ยฟรีนะคะแล้วก็ยังมีแบบบ้านประหยัดพลังงานด้วยนะคะ ซี ดี ซึ่งเราแจกทั้งสองอย่างนี้ฟรีนะคะรายการที่สามก็สามารถแลกซื้อหนังสือ New Home Volume แปด ซึ่งจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะในราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจากสามร้อยสามสิบบาทนะคะ ซึ่งจากกิจกรรมและโปรโมชั่นที่ดีๆตามที่เราได้นำเสนอในครั้งนี้เราก็เชื่อมั่นว่าจะได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนกลุ่มเป้าหมายมาร่วมชมงานให้คึกคักตลอดสี่วันเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเมื่อปีที่แล้วนะครับก็ ไตรมาสแรกไตรมาสที่สองก็ดูเหมือนจะ ซึมๆไปค่อนข้างมากนะครับแต่พอมาไตรมาสสาม ความเชื่อมั่นก็เริ่มเกิดมาเกิดขึ้นมานะครับก็ยอดก็ย้อนกลับมาได้นะครับแต่พอไตรมาสสี่ ก็ไม่ดีอย่างที่คิดนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับเมื่อปีที่แล้ว ตัวเลขในสมาคมของเราก็ยังได้ตามเป้าหมายอยู่อย่างเดิมนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเรานั้น มีการพัฒนา คุณภาพมาตรฐานจนเป็นที่ยอมรับได้มากขึ้นนะครับ ครับสำหรับปีนี้นะครับก็ ดูแล้วก็ยังน่าเป็นห่วงเช่นกันนะครับ ครับดูเหมือนกับดีแต่มันก็อาจจะไม่ดีอย่างที่คิดนะครับ ครับสำหรับปีนี้เราก็ยังตั้งเป้าอยู่ที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากปีที่แล้ว ปีที่แล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านนะครับปีนี้เราจะเติบโตประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ครับถ้าเกิดว่านะครับเป็นเหตุการณ์ปกตินะครับผมเชื่อว่าธุรกิจรับสร้างบ้านนั้นน่าจะ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะต้องมี นะครับ แต่ว่าช่วงนี้เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยนะครับเราคาดหวังอะไรไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งเราตั้งเป้าเพื่อที่จะสะท้อนความเป็นจริงนะครับเราไม่ได้ตั้งเป้าเพื่อที่จะ ไปผลักดันหรือไปชี้นำอะไรบางอย่างนะครับใน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นผมเชื่อว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้เพราะว่าอย่าง จี ดี พี ที่สภาพัฒน์ กล่าวมานั้นก็ประมาณ สามจุดห้า ถึง สี่ นะครับสำหรับตัวเลขสมาคมก็น่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าที่เจ็ดนั้นก็อาจจะแยกเป็นสองส่วนนะครับ เติบโตของตัวรับสร้างบ้านถ้าเป็นภาวะปกติจริงๆน่าจะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่ได้มาอีก สองเปอร์เซ็นต์ นั้นคือปีนี้เราจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับธุรกิจรับสร้างบ้านนะครับให้เป็นเพียงไม่ให้เป็นเพียงไม่แค่รับสร้างบ้าน นะครับ นั่นหมายความว่าธุรกิจรับสร้างบ้านนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลง รูปแบบบริการรูปแบบใหม่ในประเทศไทยนี่นะครับโดยธุรกิจรับสร้างบ้านนั้นจะเป็น คนนำนะครับในเดือนสามที่เราจะจัดงานนี้นะครับ ในงาน Home Focus ที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์นี้ จะมีการนำเสนอรูปแบบบ้านและบริการรูปแบบใหม่นะครับที่เป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนนะครับ โดยที่ผู้บริโภคนั้น จะมองเห็นภาพรวมของ งบประมาณทั้งตัวบ้านแล้วก็สิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับตัวบ้าน เพื่อให้ได้บ้าน อยู่อาศัยได้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับ ครับในงานนี้จริงๆคอนเซปต์หลักก็คือว่าเราจะนำเสนอรูปแบบใหม่นี่แหละครับนะครับโดยผ่านรูปแบบบ้าน ห้า ไลฟ์สไตล์นะครับห้าไลฟ์สไตล์ซึ่งจะมีผู้ประกอบการนั้น ส่งแบบบ้าน มาประมาณสี่สิบกว่าแบบนะครับซึ่งจะนำเสนออย่างที่ผมว่านะครับเป็นรูปแบบใหม่ผู้บริโภคนั้นเดินมาเห็นก็จะเห็นภาพรวมเลยว่าต่อไปเขาจะสร้างบ้านหลังหนึ่งเนี่ยเขาต้องเตรียมงบประมาณตัวบ้านเท่าไหร่ สิ่งที่เกี่ยวเนื่องมีอะไรบ้างเช่นสระว่ายน้ำรั้วเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งภายในแอร์อะไรต่างๆนี่นะครับ จะเห็นภาพรวมเลยแล้วก็จะได้วางแผนได้ถูกต้อง และสิ่งสำคัญนะครับ เราจะมีสถาบันการเงินเข้ามาร่วมงานกับเรา นะครับจะมาจัดแพ็กเกจสินเชื่อที่จะรองรับในส่วนทั้งตัวบ้าน และสิ่งที่เกี่ยวเนื่องนี้นะครับในเงื่อนไขพิเศษ นะครับงานนี้จะเป็น งานแรกนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลง ในในในธุรกิจรับสร้างบ้านครับ ครับจากปีแล้ว รู้สึกในงานนี้จะห้าร้อยกว่านะครับ ห้าร้อยกว่าปีนี้ก็น่าจะเพิ่มประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับคิดว่า ครับครับตอนนี้เรา วางยุทธศาสตร์คือการขยายฐานธุรกิจออกไปนะครับซึ่งเมื่อก่อนนี้ธุรกิจรับสร้างบ้านสร้างเฉพาะตัวบ้าน แต่ต่อต่อไปนี้เราจะขยายฐานธุรกิจออกไปให้ผู้ประกอบการที่เกี่ยวกับตัวบ้านเข้ามาร่วมพัฒนาธุรกิจร่วมกันนะครับซึ่งรูปแบบนี้ ก็จะนำไปสู่ ลูกค้ากลุ่มที่ ไม่เคยคิดที่จะสร้างบ้านบนที่ดินของตัวเองกลับมามองแล้วครับว่าต่อไปสร้างบ้านบนที่ดินของตัวเองนั้นง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ครับเพื่อจะรองรับด้วยนะครับจะรองรับ ลูกค้ากลุ่มที่สาธารณูปโภคเช่นรถไฟฟ้า ออกไปตามชานเมืองต่างๆกลุ่มนี้ก็จะมองละเพราะว่าเขามีที่ดินอยู่แล้วนะครับการสร้างบ้านจะง่ายขึ้นนะครับ อ๋อครับปีที่แล้วนั้นแรงงาน ที่ไม่ใช่ฝีมือนะครับแรงงานทั่วไปเนี่ย ก็ค่อนข้างเบาบางลงเพราะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าก็ยังขาดแคลนอยู่ยังแต่ยังพอไม่ถึงแบบเป็นปัญหาเท่าไหร่นะครับแต่สิ่งที่ขาดแคลนก็คือ ผู้ควบคุมงาน นะครับสตาฟภายในผู้ควบคุมงานที่มีคุณภาพนะครับแต่ตอนนี้เราก็ได้เร่งนะครับในการร่วมมือกับกรมอาชีวศึกษา นะครับจัดทวิภาคีขึ้นมาให้ทุนนักศึกษานะครับเป็นรุ่นที่สามแล้วครับรุ่นที่สามแล้ว แต่ยังยังไงก็แล้วแต่ก็ยังไม่เพียงพอนะครับ ก็ก็ต้องแก้ไขกันไปครับ จริงๆกรุงเทพนั้นตัวเลขสามปีที่ผ่านมา สองหมื่นสองพัน หน่วยที่ขออนุญาตปลูกสร้างบ้านบนที่ดินของตัวเอง นะครับ ถ้ามูลค่าก็สมมุติเราเฉลี่ยไปสามล้านบาทก็ประมาณ หกหมื่น ล้านต่อปี นั่นกรุงเทพและปริมณฑลนะครับแต่ต่างจังหวัดจริงๆยังไม่มีตัวเลขก็อนุมานว่าประมาณสักแสนล้านได้ รวมกันหมดนะครับน่าจะประมาณนั้นครับ ถ้าถามความนิยมเนี่ยจำนวนหลังนะ หนึ่ง หนึ่งไม่มีละสามถึงห้าล้านเนี่ยจะมีมากที่สุด นะครับ หลังจากนั้นก็ลองลงมาเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าคิดมูลค่านะครับ ตัวเลขเดี๋ยวนี้กลับไปเป็น ห้าถึงสิบ ล้าน กับ สิบถึงยี่สิบ ล้านประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สองส่วนนี้ ซึ่งเปลี่ยนแปลงจากเมื่อก่อนนั่นคือ สามถึงห้า ล้านจะมากที่สุดทั้งปริมาณและ มูลค่านะครับ ครับ ครับสิ่งแรกเลยนะครับดูเลยนะครับว่าผู้ประกอบการนั้นอยู่ในสถานะใด ผู้ที่มีบทบาทสร้างบ้านให้ลูกค้านะครับบนที่ดินของตัวเองเนี่ยนะครับมีอยู่สองส่วนใหญ่ๆนะครับนั่นคือผู้รับเหมา กับ ผู้ที่ทำธุรกิจรับสร้างบ้าน ผู้รับเหมานั้นให้บริการเฉพาะสร้างบ้านตามแบบของลูกค้า นะครับซึ่งลูกค้านั้นจะต้องไปจัดหาทำแบบมาเองและขออนุญาตเองแล้วค่อยมาคัดเลือกหาผู้รับเหมา ฉะนั้นขอบเขตความรับผิดชอบจะอยู่แค่สร้างตามแบบเท่านั้น เราจะเห็นด้วย เป็นปกติเลยนะครับในการก่อสร้างบางครั้งแบบ มีความผิดพลาดออกแบบไม่ถูก ผู้รับเหมาก็สร้างตามแบบนี่คือข้อขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นนะครับและปัญหาอื่นๆอีกมากมายทั้งผู้บริโภคจะต้องไปลงคุมงานเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเดินมาหา สมาชิกที่ทำธุรกิจรับสร้างบ้านโดยตรงนั้น การให้บริการมันจะเป็นกระบวนการที่ครอบคลุมตั้งแต่ออกแบบบ้านให้ขออนุญาตให้สร้างบ้านให้และดูแลหลังการขายให้รวมทั้งมีสินเชื่อ มีธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องให้คำปรึกษาครบถ้วน one stop service นะครับซึ่งบุคลากรต่างๆนั้นจะมีคุณภาพนะครับจะเป็นวิชาชีพที่ดูแลท่าน ครับ ตรงนี้ ลงลึกไปอีกนิดนึงว่า ธุรกิจรับสร้างบ้านนั้น จะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับผู้ที่ประกอบการธุรกิจรับสร้างบ้านนั้นส่วนหนึ่งจะอยู่ในสมาคม ส่วนหนึ่งไม่ได้อยู่ในสมาคมนะครับส่วนที่อยู่ในสมาคมนั้นเราก็มีการคัดสรรนะครับคัดเลือกเข้ามาแล้วนะครับเป็นที่น่าเชื่อถือมากกว่านะครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมสำหรับใครที่ต้องการสร้างบ้านนะคะ อย่าพลาดงาน Home Builder Focus สองพันสิบห้า นี้นะคะ รับรองมาที่เดียวคุ้มแน่นอนค่ะ และวันนี้รายการเปิดโลกอสังหาก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ